สวัสดีครับ แฟนๆวอลเลย์บอลแฟนๆบ่าวสองลูก โปรแกรมการแข่งขัน วอลเลย์บอลหญิง VNL สองพันยี่สิบสี่ สนามที่สาม เริ่มมาแล้วครับ สัปดาห์นี้ จัดการแข่งขันขึ้นที่ โคลิเซียมฮ่องกงประเทศจีน VNL พุธ ที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สนามฮ่องกง ประเทศจีน เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีเป็นการพบกันระหว่างทีมชาติตุรกีพบทีมชาติไทย เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้านาที ทีมชาติเกาหลีใต้พบทีมชาติญี่ปุ่น และเวลา สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีทีมชาติบราซิลพบทีมชาติโปแลนด์ ซึ่งสองรายการหลังนี้ แข่งที่สนามประเทศญี่ปุ่น อย่าลืมติดตามเชียร์ติดตามชมสาวไทย ในสัปดาห์ที่สามนี้ เพื่อส่งกำลังใจให้กับสาวไทย ที่แข่งที่โคลิเซียมฮ่องกง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ เป็นกำลังใจให้สาวไทย แล้วพบกันตามเวลา